เงินปันผลเนี่ยจะเอามารวมเป็นรายได้ใน สามสิบ ล้านไหมนะครับ เงินช่วยเหลือจ้างเด็กใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้ไม่ได้ยกเว้นใช่ไหมครับกิจการ non vat ขายรถยนต์ให้อีกบริษัทหนึ่งต้องคิด vat หรือไม่ เงินปันผลเนี่ยจะเอามารวมเป็นรายได้ใน สามสิบ ล้านไหมนะครับ ถ้าเงินปันผลเนี่ยต้องถือรวมนะครับ ถือรวมอยู่ในรายได้ สามสิบ ล้าน เช่น เมื่อกี้อย่างยกตัวอย่างว่ามีรายได้ที่ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ แล้วมีเงินปันผลมาล้านห้าได้รับมาเนี่ย ท่านั้นก็จะถือว่าคุณเกินเงื่อนไขสิทธิ์ เอส เอ็ม อี แล้ว นะครับ กิจการต้องการปิดกิจการมีขาดทุนสะสม และมีสำรองตามกฎหมาย แบบนี้เราต้องปันผลจากยอดสำรองตามกฎหมายหักขาดทุนสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรใช่ไหมคะ เอ่อ เวลาชำระบัญชีเนี่ยนะครับ ผู้ชำระบัญชีเนี่ยก็คือกรรมการเนี่ยแหละนะครับ เขาเรียกว่าเป็นผู้ชำระบัญชีเนี่ยก็ต้องจัดสรรขาดทุนสะสมเนี่ยนะครับ ฉะนั้นขาดทุนสะสมมันก็จะ มันก็ยังขาดทุนค้างอยู่นะครับ ซึ่งในอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นหนี้สินที่เราชำระ ฉะนั้นเราต้องล้างทั้งหนี้สินนะครับ ทั้งทรัพย์สิน ทั้งลูกหนี้ ทั้งเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ ฉะนั้นฝั่งที่ขาดทุนสะสมก็น่าจะเป็นหนี้ อยู่บางส่วนนะครับ อันไอ้สำรองตามกฎหมายเนี่ย ณ วันที่เราเลิกกิจการเนี่ย มันสามารถหักกบลบกันได้นะครับ และถ้าเหลือเท่าไหร่ก็คืนให้กับผู้ถือหุ้นไปนะครับ ว่าสำรองตามกฎหมายหักขาดทุนสะสมแล้วเนี่ย นะครับ ก็สามารถที่จะคืนให้กับผู้ถือหุ้นได้ แต่บางทีสำรองตามกฎหมาย ถ้าเกิดว่าหักขาดทุนสะสมแล้วขาดทุนสะสมมันเยอะกว่าก็ไม่มีเงินไปชำระนะครับ ก็ต้องทำเรื่องที่ ตกลงเจรจากับผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งคุณเลิกกิจการอาจจะไม่ได้มีเงินเลยก็ได้นะครับ แค่จดชำระเลิก แต่ถ้าเกิดว่ามีขาดทุนสะสมอยู่ สองแสน และมี กำไรที่ยังที่จัดสรรไว้ตามกฎหมายเนี่ย ห้าแสน ก็แสดงเอาขาดทุนหัก สำรองตามกฎหมายนะครับ อัน สามแสน ที่เหลือก็จ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้นได้นะครับ เงินช่วยเหลือจ้างเด็กใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้ไม่ได้ยกเว้นใช่ไหมครับ ไม่ได้ยกเว้นนะครับ นะก็ต้องรับรู้เป็นรายได้นะครับ แล้วก็ลงเป็นรายจ่ายก็จบไปเหมือนกันเนาะ นะอีกฝั่งก็รับรู้เป็นรายได้ อีกฝั่งก็ถือเป็นรายจ่ายของกิจการไป เพราะได้มาก็จ่ายให้เด็กไปนะครับ กิจการ non vat ขายรถยนต์ให้อีกบริษัทหนึ่งต้องคิด vat หรือไม่ กิจการ non vat นะครับ ขายทรัพย์สินที่ non vat ก็ไม่ต้องเสีย vat อยู่แล้วนะครับ เช่นเราเป็นธุรกิจขนส่งนะครับ ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ปรากฏว่าเราก็ขายรถออกไป นะครับ ฉะนั้นเงินที่ได้ออกมาก็ไม่มี vat นะครับ ราคาขายอ้างอิงข้อมูลจากทุนประกันได้หรือไม่นะครับ เอาหมายถึงขายรถยนต์นะครับ ราคาขายก็เป็นไปตามราคาตลาดนะครับ รถยนต์เนี่ยหาราคาตลาดไม่ยากเนาะ เข้าไปที่ วันทูคาเราก็จะเห็นแล้วว่ารุ่นนี้ขายราคาเท่าไหร่นะครับแต่เราอาจจะขายต่ำกว่าในวันทูคาก็ได้นะครับเพราะว่าวันทูคาเนี่ยมันเป็นรถที่อยู่ในตลาดแล้วเขาปรับปรุงสภาพดีแล้วอะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะขายต่ำกว่าได้ก็ทำรายงานการประชุมนะครับแนบเรื่องว่าเราขายในราคานี้นะครับเนื่องจากว่ารถมีสภาพทรุดโทรมหรือว่าซ่อมบ่อยอะไรเงี้ยนะครับก็ทำไปนิดนึงนะครับเอาไว้ชี้แจง